ครับ
คือตัวโครงการเนี่ยอยู่ติดกับ บี ที เอส สถานีตลาดพลู
อ่า
ศูนย์เมตร
ศูนย์เมตรเลยเหรอ
เออแทบไม่ต้องเดินคือออกมาแล้วขึ้นเลย
โอ้โห อ่าก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับขนาด ยี่สิบห้า เมตรอ่าไงมีความเป็นโค้งมนสวยงามนะครับ
สวยงามสวยงาม ครับนี่ดูวิวข้างหลังครับไม่ธรรมดาเลยนะเออจุดชมวิวตรงนี้นี่คือแบบเก๋มากๆเลยนะ
ทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็น rooftop ของตัวโครงการ
อ่า
อ่าตรงนี้นะครับลูกบ้านเนี่ยสามารถออกมาชมวิวเมืองในแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยนะฮะถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะครับเราก็จะได้แบบนี้เลยนะคุณผู้ชม
เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง built-in เนี่ยเขาคิดมาแล้วหมดเลยนะได้หนึ่งห้องนอนที่เท่มากๆอืม
ถ้าเราจะลงทุนห้องแบบนี้นะฮะผมว่าสามารถปล่อยเช่าได้เลยนะแต่อย่าลืมว่าโครงการนี้เขาหาผู้เช่าให้ด้วย
โอ้จริงเหรอ
จริงครับ อุ้ยตากระตุกเนี้ยต้องมีใครมาปรึกษาอะไรแน่เลยวะ
สวัสดีครับ พี่ปา
แหม่คิวพอดีเป๊ะเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนรู้
รู้อะไร
เหมือนรู้เลยว่าพี่กำลังพูดอะไรอยู่เลย
พูดอะไรเหรอคือนี่มีอะไรน้องจะมาปรึกษา
ปรึกษาอีกแล้ว
ใช่ปรึกษาอีกแล้ว
ว่ามาเลยเรื่องอะไรครับ
ไม่ใช่เรื่องความรักนะ ครับ
ทำไมคิดว่าจะถามเรื่องความรัก
ก็พี่ทุกครั้งก็จะเป็นความรักความรักอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ก็เห็นมาทีไรก็เรื่องความรักทุกทีไง
เออนั่นดิทำไมวะ
พี่ก็ไม่รู้ไงต้องถามเองสิเองเป็นคนถามพี่
อ๋อ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมีคนบอกให้พูดก็พูด
<laughs> เอามาเข้าเรื่องเลยอ่ะเข้าเรื่อง
คืออย่างนี้ไม่ คือน้องอะตังเหลือเว้ยน้องก็แบบเครียดรวยเกิน
ตังเหลือ ตังเหลือเราเครียดอ่ะอยากเป็นอย่างนี้มั่ง
ใช่อยากแบบว่าอยากหาอะไรทำอยากลงทุน
อ่ะว่ามา
คือแบบช่วงนี้เขาแบบฮิตคริปโตใช่ไหม
ใช่
แล้วเพื่อนก็ลงกันหมดแล้วมันก็เออเป็นไงตอนนี้ตลาดคริปโตดีไหม
ลงทุนตลาดคริปโตตอนนี้นะมันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงคือถ้ายิ่งแทนบอกว่าอยากมี passive income เนี่ยพี่มองว่า
ไม่เหมาะ
ลงไม่เหมาะเลยลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ว่าน่าจะสร้างผลตอบแทนให้เราได้แน่นอนกว่า
อ๋อ เหรอ
ใช่
แล้วพี่มีที่ดีๆแนะนำปะ
ก็มีอยู่นะเพราะตอนนี้มีโครงการหนึ่งอ่ะตอนนี้เขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆแล้วก็เปิดให้คนเนี่ยเข้าไปจับจองแล้วเขาบอกว่าเนี่ยถ้าลงทุนที่นี่สามารถสร้างผลตอบแทนให้เราได้เหมือนเราก็คือลงทุนปุ๊บก็รอรับเงินได้เลยจริง
อืม เฮ้ย มันดีอย่างนั้นเลยเหรอ
ดีที่สำคัญนะถ้าเราไปซื้อเงี้ยแต่งห้องห้องแต่งพร้อมแล้วมีบริการให้คำปรึกษาถ้าอยากลงทุน
ดี เออ อืม
มีบริการช่วยเหลือดูแลคนเช่าให้เราด้วย
เออ ครบเลย
ครบเลย
เงินมันสั่นแล้วอะแบบอืมต้องไปแล้วล่ะกระตุกดูดิอืม
อืม ก็ต้องไป สวัสดีครับคุณผู้ชม อี พี นี้นะครับพวกเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการ Altitude Unicorn สาทรท่าพระครับต้องบอกเลยนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยทั้งน่าลงทุนแล้วก็น่าอยู่อาศัยมากๆเลยนะฮะ
อ่า
เพราะว่าโครงการนี้ตั้งอยู่ใกล้แยกรัชดาราชพฤกษ์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นทำเลที่ต้องบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะ
ครับใช่ครับ
อ่าอยู่ห่างจาก The Mall ท่าพระเนี่ยห้าร้อยเมตรเท่านั้นอ่าแล้วก็ยังมีตลาดพลูเนี่ยที่ขึ้นชื่อเรื่องของอาหารการกินอร่อยๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย
อ๋อ ว้า
อ่าแล้ว
วแล้วก็จุดเด่นอีกจุดที่ผมเห็นชัดๆเลยนะคือตัวโครงการเนี่ยอยู่ติดกับ
ครับ
บี ที เอส สถานีตลาดพลู
อ่า
ศูนย์เมตร
ศูนย์เมตรเลยเหรอ
เออแทบไม่ต้องเดินคือออกมาแล้วขึ้นเลย
โอ้โห คือเหมือนเดินออกจากห้องแล้วขึ้นรถไฟไปทำงานเลย
ถูกต้องสำหรับใช่เหมาะสำหรับคนเมืองมากๆครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ใช้รถนะครับก็คือตัวโครงการเนี่ยก็อยู่ใกล้กับสะพานพระรามสามเนาะอีกสะพานหนึ่งคือ
โอ้โห ครับผม ใช่ สะพานตากสินนะครับตรงนี้ก็สามารถให้เราเนี่ยเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเข้าสู่ถนนสาทรถนนพระรามสามได้ภายในเพียงไม่กี่นาทีครับ โครงการ Altitude Unicorn สาทรท่าพระนะครับเป็นคอนโด high-rise สูง สามสิบสี่ ชั้นนะฮะ
ครับ
มีจำนวนที่พักอาศัยเนี่ยทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ยูนิตนะฮะ
ครับ
มีที่จอดรถเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมจอดซ้อนคันนะฮะ
อ่า จุดเด่นที่ผมรู้สึกได้อย่างแรกเลยนะครับตั้งแต่เข้ามาเห็นตัวโครงการนะคือการออกแบบครับผม
ครับผม อ่า
เขาดีไซน์ได้เท่มากๆเลยนะครับตั้งแต่เข้ามายันตอนหน้าโครงการก็จะเห็น sculpture เก๋ๆ
ครับ อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เส้นสายของตัวโครงการเนี่ยสีสันด้วยบอกเลยว่าโหมีความวัยรุ่นทันสมัยมากๆครับผม
อ่า ครับ ถูกต้องนะครับทางด้านหน้าของการเนี่ยก็จะเป็นจุด drop off นะครับก็จะเป็นแบบวนนะฮะขับเข้ามาทางนี้ก็สามารถเนี่ยมารับแฟนเท่ๆแบบนี้เลย
ใช่เห็นไหมล่ะ
เหมือนลงมาจากโรงแรมระดับแบบ luxury เลยนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
ครับผมแล้วก็ทางด้านหน้าโครงการอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น shop ซึ่งในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นลอสันนะฮะให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาใช้บริการได้นั่นเองครับผม
อ่า ครับผมยังไม่หมดนะครับด้านบนเนี่ยเขาทำเป็น
ครับ
rooftop เล็กๆนะเก๋ๆนะนั่งปิกนิกซื้ออาหารมานั่งทานกับแฟนได้โอ้โหชมวิวเมืองอย่างนี้โอ้โห
อ่า แหม ฟินนะ
ฟินมากครับ
ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับ
ไปครับ
อ่า
โอ้ my god
เป็นไงฮะคุณผู้ชม
คือแบบอยากพูดภาษาอังกฤษเลยเข้ามาเหมือนอยู่ไปอเมริกา
ว่า อ่า
ที่ท่องเที่ยว
คิดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ไหมที่ไหนแกรนด์แคนยอนเอ
ใช่ไหมแกรนด์แคนยอนนะ
อเป็นภาพที่ลง ไอ จี บ่อยๆนะครับตรงนี้เส้นสายตรงนี้โหเขาดีไซน์ได้เท่มากเนาะทำให้มันดูมินิมอลลงแล้วก็เท่ขึ้น
ใช่ครับ ถูกต้องครับก็คือว่าตัวโครงการนี้เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากแกรนด์แคนยอนเนี่ยที่เป็นแลนด์มาร์คของโลกเนาะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาใส่ภายในตัวโครงการนี้อันนี้คือแค่ชั้นหนึ่ง
เออ ครับ จริงปะ
แต่มีชั้นอื่นอีกนะคุณผู้ชม
โอ้โหเหมือนได้ไปเที่ยวเลยเนาะครับใช่
อ่า ถูกต้องครับซึ่งชั้นนี้เนี่ยพอเข้ามานะคุณผู้ชมก็จะเป็น lobby area ก็จะมีที่นั่งเนี่ยทอดยาวไปถึงสุดทางเดินเลยนะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็สามารถรองรับลูกบ้านมานั่งเล่นหรือว่ารับรองแขกที่มาหาเราบริเวณนี้ได้นะฮะแต่เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งกันซึ่งทางด้านนี้ก็ผมว่าเป็นไฮไลท์ไม่แพ้กันเลยนะฮะ
ใช่ครับ ได้ครับ นี่เลยครับ
ที่ชั้นหนึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีบาร์ไว้ด้วยเอาไว้รองรับลูกบ้าน
จะบอกว่าส่วนใหญ่อาจสมัยนี้นะคอนโดก็จะเริ่มมีคาเฟ่เนาะเพื่อให้แบบรองรับไลฟ์สไตล์ใหม่ๆเนาะแต่อันนี้คือไปอีกระดับหนึ่งเลยนะตอนกลางวันเนี่ยเปิดเป็นคาเฟ่ขายกาแฟขายขนมส่วนหลังหกโมงเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะมีอะไรนะเป็นขายเป็น drink ค็อกเทลเออแล้วก็อาจจะมี
ถูก ใช่ เป็นเหมือนค็อกเทลอ่าใช่
plan ว่าอาจจะมีดนตรีสดก็ได้นะเออ
ถูกต้องครับซึ่งบาร์ตรงนี้เนี่ยเป็นของฟาราเวล่านี่เองนะคุณผู้ชม
อ่าใช่ครับ
ซึ่งถ้าพูดชื่อนี้เนี่ยผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จักนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ทั้งทองหล่อแล้วก็ที่ไอคอนสยามนั่นเองนะครับ
บอกเลยโหไม่ธรรมดาเนาะมันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่มากๆผมชอบมากๆเลยครับเตรียมจองเลยได้ไหมครับเนี่ย
เขา ถูกต้องครับ อ่ะซื้อเลยดีกว่า
เลยดีกว่าเหรอ
เหลืออีกแล้ว
อ๋อ
ขึ้นมานะครับพื้นที่ชั้นสามนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนกลางอีกส่วนหนึ่งนะของโครงการนี้เลยนะครับคุณผู้ชมพอขึ้นมาเนี่ยส่วนแรกที่เราเจอก็จะเป็น
ครับ ใช่
co-working space นะ
อ่า
ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยเป็นแบบ double volume
ใช่ความรู้สึกนี่คือแบบโอ้โหโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะครับมันเชื่อมระหว่างชั้นสามชั้นสี่และชั้นห้าเลยนะครับผม
อ่า ใช่เนี่ย ใช่ครับ
ถัดเข้ามานี่โอ้โหบอกเลยว่าเก๋มากนะครับเป็นจริงๆมันคือบันไดแหละแต่เขาออกแบบมาให้มีความเป็นเหมือนโรงละคร
นี่ ใช่ไหม อ่า
เออเวลาประชุมงานนี้หัวหน้าอย่างนี้ลูกน้องนี้ได้เลยสามารถคุยกับคนนี้ได้แล้วก็
ยังไงครับ อ่าฟังวิทยากรพูด
ใช่หรือว่าเราจะนั่งชิวๆนะชาร์จโทรศัพท์เล่นมือถือคุยกันก็ได้ครับผม
ได้ใช่ครับ
hang out ดูวิวอ่าตอบโจทย์มาก
ใช่ครับซึ่งจริงๆเนี้ยมันเชื่อมไปที่ชั้นห้าเนาะแต่เดี๋ยวผมบอกชั้นสามให้หมดก่อนว่าจริงๆแล้วชั้นสามเนี่ยก็จะมี
ๆครับ
meeting room ด้วย
อ่าด้านใน
เป็นแบบว่าประชุมกลุ่มหรือว่าเดี่ยวก็มีให้ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถใช้งานได้ภายในห้อง meeting เนี่ยก็จะมีพวกจอทีวีมีไวท์บอร์ดเนี่ยให้เราสามารถเขียนแล้วว่าจดเลคเชอร์
ใช่ครับหรือถ้าใครนะมาเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มเล็กๆนะขึ้นไปชั้นห้าเนี่ยโอ้โหเขาจัดพื้นที่มาเป็น
ครับ
bean bag ชิลๆนะเป็นการประชุมแบบกึ่ง
อ่า
casual กึ่ง business อย่างนี้เออมีไว้บอร์ดนะครับมีจอให้ด้วยนะครับโอ้โหทำงานอย่างมีความสุข
จ้า ใช่ครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งผมลืมบอกไปนะครับคุณผู้ชมที่โครงการเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนห้องซักผ้าให้ด้วยซึ่งอยู่ทางด้านหลัง
ใช่ อ๋อ ครับผม
อ่าก็จะแบบว่าแยกออกไปจากตัวอาคารแหละครับเพื่อความเป็นส่วนตัวภายในก็จะมีพวกเครื่องซักผ้าอยู่หลายชุดด้วยกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องหยอดเหรียญด้วยเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านนั่นเองนะฮะ
ครับผม
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นเจ็ดของตัวโครงการนะครับแทนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางหลักของตัวโครงการเลย
ครับ อ่า
อ่าก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับขนาดยี่สิบห้าเมตรเห็นไหมซึ่งจะเป็นสระแบบ
ครับ อ่า
free form นะ
อืม
อ่าไงมีความเป็นโค้งมนสวยงามนะครับ
สวยงามสวยงาม ครับ
แล้วก็สระเด็กจะอยู่ทางด้านนี้นะครับเหมือนใต้ร่มหน่อย
ครับ
ส่วนทางด้านปลายสระตัวแทนที่เห็นนะก็จะเป็นจากุซี่อ่าให้เราเนี่ยสามารถมาแช่ได้อ่ามาผ่อนคลายบริเวณนั้นได้นะครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นเหมือน
อ๋อ โอ้โห
sunken seat ให้พ่อแม่เนี่ยมานั่งหลบมุมวิวเวลาที่เราดูลูกเนี่ยก็จะแบบระดับเดียวสระว่ายน้ำนั่นเองอ่า
ครับ หลบแดดอ่า แม่นะ ครับผมใช่
ครับผม
จะบอกว่าเขายังคงธีมดีไซน์ของเขาได้ชัดเจนมากๆนะครับก็คือ
อ่า
Grand Canyon ของที่อเมริกานะครับคือเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้อยู่ในถ้ำจริงๆอ่ะ
ครับ อ่า ใช่ไหมเนี่ย
เออเป็นความรู้สึกโล่งเนาะใช่แล้วก็เนี่ยครับจาก
สวย
detail ดีไซน์ที่ทำเป็น
ครับ
layer หินเนี่ยครับโอ้โหเท่มากๆเลยนะมีความมินิมอลแต่ก็ยังคงคอนเซ็ปต์ความเป็นถ้ำอยู่ครับ
ใช่ ครับผม ต่อมานะครับคุณผู้ชมห้องนี้นะฮะก็จะเป็น
เฮ้ย
Co-Creative Kitchen นั่นเองก็คือห้องครัวแหละครับประจำของตัวโครงการที่ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาใช้บริการได้
ใช่ครับ เออ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ครัวธรรมดาเขาเขาเขา take ไปอีกเลเวลหนึ่งเลยอะ creativity เนี่ยมันคือมันคือเราเข้ามาแล้วเกิดไอเดียถูกปะ
อืม
คือเขาสาเขาดีไซน์ออกมาให้มันสามารถแบบไม่ใช่แค่ทำอาหารนะ แต่รังสรรค์สร้างสรรค์ใช่จากเห็นอุปกรณ์ที่เขาเห็นที่เขาให้มานะครับ
รังสรรค์อ่า
ก็จะมี
ครับ อ่ะ
มีตู้อบเลยนะ ตู้อบเค้กนะ
อ่าตู้อบตรงนี้
มีตู้ไมโครเวฟตู้อบแบบนี้
ครับ
แล้วก็มี blast freezer ซึ่งก็เป็นตู้เย็นแบบพิเศษนะครับสามารถ
ครับผม
เวลาเราคนทำเค้กเนี่ยชีสเค้กจะรู้ว่ามันสามารถเซตตัวได้เร็วกว่าตู้เย็นธรรมดา
อืม ว้าว
ใช่ ถัดมาก็จะเป็นซิงค์ล้างจานแบบสองอ่างนะครับ
ครับ ครับผม
ที่พิเศษกว่านั้นคือไม่ถ้าใครไม่อยากล้างธรรมดานี่ครับ เครื่องล้างจาน
ก็มีให้ด้วย
ใช่
เก๋มาก
คือมีความเหมือนรายการทีวีอ่ะ อย่างแบบกรรมการนั่งกินตรงนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นว่าถ้าเราสามารถจ้างเชฟมืออาชีพมาทำให้เรากินได้
ครับ อืม
เป็นแบบ
ครับ
fine dining เนาะทีละคำอย่างนี้เลยนะ
อืมใช่แต่จริงๆแล้วอย่างที่แทนบอกเมื่อกี้จ้าง
เออ
chef's table จริงๆโครงการนี้เขาอนุญาตนะให้ลูกบ้านนะครับสามารถจ้าง
อ๋อเหรอ
chef's table เนี่ย
นี่
มาทำอาหารให้เราเหมือนแบบมีปาร์ตี้จัดวันเกิดเล็กๆจ้าง chef's table มาประกอบอาหารที่นี่ได้เลยรังสรรค์อาหารที่นี่ให้เรารับประทานได้อย่างที่แทนบอกนะฮะซึ่งตรงนู้นก็จะมีอ่า
อ่า เป็นอีเวนต์ อ่า โอ้โห ใช่ครับ
ฮูดูดควันแล้วก็เตาไฟฟ้าให้ลูกบ้านใช้งานได้อยู่ด้วยนะครับ
ใช่ครับอีกด้านหนึ่งข้างหลังเนี่ยนะครับ
อ่า
ถ้าใครแบบว่าอยากนั่งชิลๆเนาะ ก็จะเป็นพื้นที่ dining area นะครับกินแบบว่ามีเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
มีสไตล์หน่อยนะเออแทนอันนี้เป็นนั่งแบบนั่งบาร์แบบฝรั่ง
อ่า
อันนั้นคือนั่งโต๊ะแบบสบาย
อ่าหรืออาจจะเป็นแบบกลุ่มใหญ่นิดนึง
ๆอ่าใช่
ประกอบอาหารตรงนี้มีแขกชุดนี้แล้วก็มีพื้นที่รับอาหารสำรองอยู่ตรงนู้นให้สามารถรองรับแขกได้อีกด้วยนะครับ
ต้องครับ
ครับต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟิตเนสของตัวโครงการนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็จะอยู่ระหว่างชั้นเจ็ดกับชั้นแปดนั่นเองก็คือมีสองชั้นเลย
อืม อ่า double volume
คือแบบให้พื้นที่ใช่แบบให้พื้นที่มาแบบเต็มๆอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างพื้นที่ของตรงนี้นะครับที่เราอยู่กันนะคุณผู้ชมก็จะมีเนี่ยครับมีแบบว่า weight training นะครับมี boxing เนี่ยให้ลูกบ้านนะครับมาออกกำลังกายมาเอ็กซ์ไซส์เอ้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบอกว่ามีอุปกรณ์ให้เราเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยครบครันเลยนะครับ
ใช่แบบนี้ครับ ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าเขาอะให้ความสำคัญกับไลฟ์สไตล์มาก ๆ นะคือ
อ่า
วัยรุ่นสมัยนี้เขาคงจะไม่ได้แค่วิ่งบนลู่แล้วเนาะ
ใช่ไม่ได้ยก
มันจะ
weight อย่างเดียว
ใช่มันเบื่อเนาะมันเบื่อเราก็ต้องมีกิจกรรมใหม่ๆ
ครับ อืม
แล้วรู้สึกว่า double volume ที่เขาทำมาเนี่ยมันมีเหตุผลคือด้านหลังเนี่ยโอ้โห
ครับ
ผมเห็นแล้วอยากปีนเลยนะ
อ่า
เออ มันเป็นแบบนะกีฬาปีนผากำลังมาแรง
ใช่
in trend เลยนะครับ ตอนนี้บอกเลย
ก็คือเขามีผาจำลองให้ด้วย
ถูกต้องครับ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนด้านบนนะครับของชั้นแปดเนี่ยก็จะเป็นโยคะ fly ตรงนี้ก็สามารถให้คุณผู้หญิงเนี่ยมาออกกำลังกายได้นะครับมาเล่นโยคะ
อืม
fly ข้างบน
ใช่ครับ
หรือว่าจะจ้างเทรนเนอร์ส่วนตัวเนี่ยมาสอนโยคะ fly ด้านบนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
นี่เราอยู่ไหนกันเนี่ยครับพี่ปัก
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นแปด
งงแล้วครับ แกรนด์แคนยอนเอ้ย
ไม่ใช่
นี่ดูวิวข้างหลังครับไม่ธรรมดาเลยนะเออจุดชมวิวตรงนี้นี่คือแบบเก๋มากๆเลยนะ
ครับ อ่า
มันเป็นแบบเขาดีไซน์ออกมาให้เหมือนเป็นแบบที่ชมวิวของสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่
แบบนี้เลยใช่
ก็เหมือนว่าแกรนด์แคนยอนเขาก็มีจุดชมวิว
ใช่ครับ
ตัวโครงการ Altitude Unicorn เขาก็เลยสร้างจุดชมวิวมาให้เขา
อ่าเหมือนอยู่ริมผาอย่างเงี้ยมองวิวไปได้เห็นวิวเมืองนะ
ใช่ครับ
สวยมากครับผม
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเกมนะฮะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ่าอยู่ดีกว่านั้นใช่ไหมฮะแล้วอยู่
ดีกว่านั้นครับ เออ
e-sport room ของภายในตัวโครงการ
เอ อ อ่า
นี้นั่นเองนะฮะเป็นไงเขามีห้อง
ใช่ครับ
e-sport ให้ด้วย
อันนี้ไฮไลท์มากเลยนะเมื่อกี้มีกูรูกูรูกระซิบมาบอกว่าเขาดีไซน์มาแบบได้เข้ากับเขาเรียกอะไรเป็น
ครับ
e-sport
อ่า
จริงๆอ่ะไม่ได้แค่ไม่ใช่แค่ห้องคอมธรรมดานึกออกไหมให้คอมที่สเปคสูงมากๆนะครับแล้วก็มีจอข้างหลังนี่เก้าอันใช่เอาไว้ทำอะไรรู้ไหมเขาบอกสายสายที่เขาแบบเป็นห้องเหมือนห้องเก็บตัวนักกีฬา
ยุคสมัยนี้เนาะ ครับ อ่า ตรงนี้ อ๋อเก็บตัวนักกีฬา e-sport
ใช่ทุกคนก็จะมาซ้อม้กันประชุมกันอย่างนี้ได้วางแผนกันจอขึ้นทางนี้เลยโอ้โหบอกเลยว่า
โอ อืม
มันลง detail จริงๆเออ
แสดงว่าเขาใส่ใจไลฟ์สไตล์ของลูกบ้าน
ใช่ใครสายกีฬาก็ไปสายกีฬาใครสาย e-sport ก็มาห้องนี้ได้เลยโอ้ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ชั้น สามสิบสี่ Rooftop นะครับเป็นพื้นที่
ครับ
Sky Lounge นะครับเขาจัดเป็นพื้นที่ให้นั่งเล่นชมวิวเมืองได้สวยๆเลยครับ
อ่า เวลาที่ลูกบ้านขึ้นมาที่ชั้นนี้นะครับก็จะเห็นเนี่ยมีวิวเมืองฝั่งพระรามสามฝั่งสาทรทางด้านนู้นนะฮะ
อืมอืม แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างที่ผมชอบมากนะครับคือถ้าเราเบื่อดูหนังในห้องแล้วเนาะนี่เขามี mini theater เลยนะครับผม
ครับ
ใครที่เบื่อห้องตัวเองเนาะอยากมานั่งดูหนังได้
ครับ
feel ดูโรงนะครับผมห้องนี้เลยครับผมมีจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ให้เลยครับ
ครับผมแล้วก็ทางด้านนอกนะครับของบริเวณชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของ jogging track
อ่ะ
อ่าตรงนี้เนี่ยลูกบ้านสามารถมาวิ่งออกกำลังกายเบาๆรับลม take view เมืองที่ชั้นนี้ได้ครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ด้านนอกของชั้น
เออ
สามสิบสี่ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น
โอ้โห
garden แหละฮะแต่ทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
rooftop ของตัวโครงการ
อ่า
อ่าตรงนี้นะครับลูกบ้านเนี่ยสามารถออกมาชมวิวมารับลมนะครับชมวิวเมืองในแบบสามร้อยหกสิบ
โอ้โห
องศากันเลยนะฮะ
เฮ้ยพี่ปาร์คไม่ใช่แค่นั้นนะครับเมื่อกี้นี่ทางโครงการบอกว่าถ้าเราเบื่อห้องเนอะเราสามารถขึ้นมาตั้งแคมป์ได้เลย
อ่าฮะ อ่า ตั้งแคมป์ได้เลย
ใช่ใครชอบ outdoor activity อย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหเขาจัดให้สองจุดแน่นๆเลยครับผม
ครับ โอ้โหเปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะฮะหลังจากที่ส่วนกลางเนาะเราพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยโหเยอะแยะมากมายเลยนะครับและที่สำคัญนะครับทางโครงการเนี่ยเขาบอกว่าทางนิติบุคคลเขาจะจัดกิจกรรมให้ลูกบ้านได้ร่วมสนุกทุกๆเดือนอีกด้วยครับเช่นจ้าง
ใช่ครับ อืม
chef's table มาสอนทำอาหารให้กับลูกบ้านเป็นต้นครับนอกจากนี้นะครับทางโครงการเขายังได้บอกอีกว่าพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดภายในโครงการสามารถสร้างรายได้ให้กับลูกบ้านได้อีกด้วยเช่นพื้นที่ของครัวนะครับให้ลูกบ้านสามารถประกอบอาหารขายผ่านช่องทาง Delivery ก็ได้หรือจะเปิดคอร์สสอนฟิตเนสโยคะไฟ ภายในโครงการนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ บอกเลยนะครับว่าเป็นโครงการที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับผู้อยู่อาศัยอย่างแท้จริงเลยครับ เพราะทุกพื้นที่สามารถสร้างรายได้ให้กับลูกบ้านได้ทั้งหมดเลยครับ โครงการนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตอบโจทย์เลยฮะ
โอ้โห สุดยอดครับ ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์คอนโดจริงๆนะครับพี่ปาร์ค
ใช่ครับ
เฮ้ยผมรู้สึกว่าเราเดินมาเนี่ยทั้งวันแล้วเนี่ย
เป็นไง
ส่วนกลางเยอะมาก
สุด
อ๋อมันคุ้มมากๆเลยยังไม่ได้เห็นห้องเลยอยากได้แล้วอะ
ๆสุดๆ
แต่ขอสุดท้ายแล้วขอไปไปดูห้องได้ไหม
ไปเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูห้องกันเลยดีกว่าครับ
พาไปได้ไหม ไปครับ
ไป นี่แหละครับ
ว้าว
ห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูเป็นไง
อ่าครับ เท่นะ
ใช่ไหมห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้อง one bedroom นะคุณผู้ชมขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตร
ครับ
อ่าซึ่งจะขายเป็นแบบ fully furnished นะครับ ก็จะได้แอร์สองตัวแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ภายในห้องทั้งหมดเลย
อ่า แบบนี้เลย
เดี๋ยวพาไปดูกัน
ครับผม
แล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งคือได้ประตูแบบ digital door lock ด้วยครับ
digital door lock ด้วยนี่ปลอดภัยแน่นอนครับ พื้นที่แรกที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น living area นะฮะ
ครับ
มีขนาดที่ค่อนข้างเหมาะสมเลยนะ ที่ผมชอบจริงๆ คือเนี่ยโซฟาเนี่ยถึงที่เขาจะไม่ได้เยอะมากนะครับ
อืม
แต่เขาจัดได้แบบชาญฉลาดมากๆ คือนี่ครับ
อ่า
สามารถ
อ่ะ
นี่ built in ให้เป็นแบบเก็บของได้นะครับผม
มันมีลิ้นชักด้วย
ถัดเข้ามานะครับนี่ครับก็จะเป็นพื้นที่ของ dining area นะ
ครับ
นี่ที่ผมชอบอีกอย่างคือโต๊ะเนี่ยเขาทำให้สามารถพับเก็บได้นะครับผม ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนฟังก์ชัน ก็สามารถพับเก็บได้อ่า
อ่า เพิ่มพื้นที่ภายในห้องเราไปอีก
ถูกต้องครับ
ครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะครับเราก็จะได้แบบนี้เลยนะคุณผู้ชม
ครับ
ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ มีตู้บน ตู้ล่างนะครับ มีช่องเก็บไมโครเวฟ
ครับ
อ่า เตาไฟฟ้า ซิงค์ล้างจานตรงนี้ก็จะเป็นของเตก้านะครับ
ครับผม
แต่ว่าด้านในนะครับก็จะเป็นพื้นที่วางตู้เย็นนะครับ ก็สามารถวางได้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ติดกันกับครัวก็จะเป็นระเบียง ซึ่งตรงนี้ก็สามารถวางเครื่องซักผ้าได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาติดระบบน้ำระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ครับโอ้โหถือได้ว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าจริงๆนะครับผมและชาญฉลาดมากๆครับ
ครับ ครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอ่า
อ่า
จะอยู่ติดกับ living area นี่แหละ อยู่ทางด้านขวามือนะครับซึ่งภายในเนี่ยก็แบ่งสัดส่วนชัดเจน
ครับ ใช่ครับ อืม
แบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะครับ ด้วยกระจกกั้นอาบน้ำที่เขาก็มีมาให้
อ่า
ซึ่งเป็นแบบ tempered glass แข็งแรงทนทานนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีพวกฝักบัวนะครับ มีอ่างล้างมือ มีโถสุขภัณฑ์ แล้วก็มีกระจกบานเต็มๆมาให้แบบว่าคุณผู้หญิงน่าจะชอบนะ
ครับ
สามารถแบบแต่งหน้าได้แบบว่าเต็มที่เลยอ่าแล้วก็สุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นของแบรนด์คอตโต้นะฮะ
เต็มที่เลยใช่ ใช่ครับมาดูไฮไลท์ดีกว่าครับนี่
ครับไปเชิญครับ
นี่โอ้โห
เป็นไง
ผมรู้สึกว่าห้องนี้ออกแบบมาได้เท่มากๆเลยนะครับผมคือเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่าง
ครับ
built-in เนี่ยเขาคิดมาแล้วหมดเลยนะ
ใช่
ใช่ถึงพื้นที่เขาจะมีไม่มากนะครับสำหรับห้องยี่สิบสี่ตารางเมตรแต่ผมรู้สึกว่าได้หนึ่งห้องนอนที่เท่มากๆอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับก็คือนี่ครับเป็นตู้
ครับ อืม เสื้อผ้า
ตู้ตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของในตู้เดียวกันเอ
ครับ yes
อด้านฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นโต๊ะทำงานได้โต๊ะทำงานด้วยนะครับผม
ครับผม
take view ได้ด้วยอ่าส่วนนี่เตียงนะครับอยากให้ดู
yeah อ่าผมว่าไฮไลท์เลยนะ
detail ใช่ใช่ใช่คือเขามีที่เก็บของแฮะข้างล่างเนี่ย
อ่า
ปึ๊บโอ้โห
อ่าเนี่ย คือให้มาเต็มๆเลยสี่ช่องเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ คือเขาใช้ได้แบบทุกเม็ดจริงๆอ่ะที่ผมชอบเลยนะ
ครับ
คือนอนดูวิว โอ้โห คิดดูสิ เป็นแบบว่าระดับเดียวกับหน้าต่างออกแบบมาพอดีเป๊ะเลย
yes
เออเหมือนอยู่แบบ boutique hotel อย่างเงี้ยใช่ครับ
อ่า อย่างเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นภายในห้องที่เราพาดูอ่ะมันจะมีฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่
คิดมาแล้ว
มันสามารถปรับเปลี่ยนใช้งานได้
ใช่ครับ
หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมดูมาเนี่ยผมมองว่าถ้าเราจะลงทุนห้องแบบนี้นะฮะไซส์ยี่สิบสี่ตารางเมตรเนี่ยผมว่าสามารถปล่อยเช่าได้เลยนะเพราะ
อืม ใช่ได้ one bed เลยนะ
yes เพราะว่าทุกอย่างมีมาให้พร้อมแล้วนี่
อืม ครับ
ขาดแค่ผู้เช่าแต่อย่าลืมว่าโครงการนี้เขาหาผู้เช่าให้ด้วย
ใช่ โอ้จริงเหรอ
จริงครับอยากมีกำไร ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่าคอนโดเนี่ยคุ้มค่านะครับ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีอีกห้องนึงเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูถ้าคิดว่าห้องนี้อาจจะแบบว่า
เออ ถ้ายังไม่
อืมไม่ถูกใจอ่าใช่เดี๋ยวเรา
ยังไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เรานะลอง พาไปดูอีกห้องนึงดีกว่า
ไปครับ
ครับ นี่นะครับ ถ้าจะให้สุดขึ้นไปอีกนะครับ
ว้าว
บอกเลยว่าห้องนี้เลยครับ ผมเป็นห้องสไตล์ loft หรือว่าห้องเพดานสูงนะครับผมมีขนาด
ครับ
หกสิบเก้า ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สามารถอยู่ได้เป็นครอบครัว สองถึงสาม คนเลยครับ
ครับครอบครัวใหญ่ผมแนะนำห้องนี้เลยครับ
Five Reasons Why ห้า เหตุผล ทำไมโครงการ Altitude Unicorn สาทรท่าพระถึงน่าลงทุน
โครงการติดรถไฟฟ้าเพียงศูนย์เมตร
ฮึเกินปุยมุย
ตัวโครงการติดรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีตลาดพลูเพียงแค่ศูนย์เมตรด้วยสกายวอล์กที่อยู่ทางด้านหน้าของตัวโครงการครับและที่สำคัญนะครับยังเป็นทำเลที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ใกล้กับ The Mall ท่าพระแล้วก็ตลาดพลูนะครับยังคงเป็นย่านที่เหมาะกับคนทำงานแถวสาทรพระรามสามเพราะสามารถใช้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าเมืองได้สะดวกสบายครับ
ข้อ สอง จัดเต็มพื้นที่ส่วนกลาง สะใจคนรุ่นใหม่ Facility ครบ จัดเต็มรองรับทุกกิจกรรม มีมาให้มากถึง หก ชั้นด้วยกัน เช่น ล็อบบี้ บาร์ สระว่ายน้ำ ฟิตเนส boxing e-sport room โยคะ fly หน้าผาจำลอง มินิเธียเตอร์ สวน และลู่วิ่งลอยฟ้า ที่สามารถชมวิวเมืองได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
ข้อ สาม แต่งไม้ครบจบตั้งแต่ตอนซื้อ โครงการนี้นะครับเขาจะขายแบบ fully furnished นะครับเขาจะให้เฟอร์นิเจอร์มาครบเพียงหิ้วกระเป๋าใบเดียวก็เข้าอยู่ได้เลยครับแถมวัสดุที่ให้มาก็ค่อนข้างดีเหมาะสมกับราคาสุดๆไปเลยครับและทุกพื้นที่ใส่ใจผู้อยู่อาศัยจริงๆครับ
ข้อ สี่ ปล่อยเช่าง่าย รับค่าเช่าสบายครับ สำหรับนักลงทุนที่ต้องการจะลงทุนในตลาดอสังหา Altitude Unicorn สาทรท่าพระเป็นโครงการที่สามารถสร้างผลตอบแทนให้เราได้ถึง ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ อีกทั้งยังมีทีมงานคอยช่วยให้คำปรึกษาทุกขั้นตอน หมดกังวลเรื่องการลงทุนครับ
ข้อ ห้า ครับ ราคาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากๆ ทั้งทำเลที่ตั้ง พื้นที่ส่วนกลางที่ให้มาเยอะขนาดนี้ แต่มีราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้น สำหรับนักลงทุนที่ต้องการจะลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ Altitude Unicorn สาทรท่าพระ เป็นโครงการที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ห้องแต่งพร้อมอยู่ เฟอร์นิเจอร์จัดเต็ม ทำให้เราปล่อยเช่าได้ทันที และทางโครงการยังมีบริการจัดหาผู้เช่าให้ด้วย เป็นโครงการที่สร้างผลตอบแทนให้เราได้ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว และที่สำคัญที่นี่เขายังมีทีมงานคอยช่วยให้คำปรึกษาทุกขั้นตอน หมดกังวลเรื่องการลงทุนครับ
ครับผมสำหรับตอนหน้านะครับ ผมกับพี่ปาร์คจะพาไปที่ไหนนะครับ
ครับ
ติดตามได้ทาง Channel LivingInsider นะครับ ทั้งทาง Facebook และ YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ